มาเลเซียเดินทางเยือนไทยอย่างเป็นทางการ หารือเชื่อมรถไฟความเร็วสูงจากกรุงเทพสู่กัวลาลัมเปอร์
ทุกคนคะนี่นะคะจะเป็นการ
พร้อมเดินหน้าแผนเปิดเส้นทางข้ามแดนใหม่ เพื่อยกระดับการขนส่งของภูมิภาคอาเซียน
นะคะถึงว่าประเทศตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นประเทศที่เจริญมากๆแล้วแต่ก็ยังแบบว่าพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะทุกคนไม่หยุดยั้งใน สบายดีสวัสดีค่ะทุกคนพบช่องสายอูสาวลาวอีกเช่นเก่าเช่นเคยนะคะทุกคนค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะอูจะพาทุกคนไปดูการพัฒนา รถไฟความเร็วสูงนะคะทุกคน โอ้โหประเทศไทยนี่คือแบบ มี การพัฒนาอยู่เรื่อยๆการพัฒนาแบบไม่หยุดยั้งนะคะถึงว่าประเทศตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นประเทศที่เจริญมากๆแล้วแต่ก็ยังแบบว่าพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะทุกคนไม่หยุดยั้งในการพัฒนาประเทศในการทำให้ประเทศเจริญขึ้นนะคะทุกคนโอ้โห คือสุดยอดมากๆนะคะทุกคนก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะก็ต้องขออนุญาตนะคะเจ้าของคลิปนะคะถ้า มีสิ่งไหนที่อูพูดไปแบบไม่ถูกหรือว่าอูให้ข้อมูลไปแบบไม่ถูกนะคะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะแล้วก็ถ้ามีสิ่งไหนที่อูพูดผิดนะคะพูดไม่ชัดเจนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ถ้าใครนะคะอยากจะดูคลิปแบบเต็มๆก็สามารถเข้าไปดูในช่องนี้ได้เลยนะคะทุกคน แล้วก็ถ้าใครนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กดติดตามก็ขอทุกคนนะคะที่จะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอูด้วยนะคะทุกคนโอเคค่ะทุกคนงั้นเราไปรับชมกันนะคะ ว่าประเทศไทยเขาจะพัฒนา รถไฟความเร็วสูงอะไรยังไงบ้างนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
คมนาคมมาเลเซียเดินทางเยือนไทยอย่างเป็นทางการ หารือเชื่อมรถไฟความเร็วสูงจากกรุงเทพสู่กัวลาลัมเปอร์
ทุกคนคะนี่นะคะจะเป็นการ
พร้อมเดินหน้าแผนเปิดเส้นทางข้ามแดนใหม่ เพื่อยกระดับการขนส่งของภูมิภาคอาเซียน
พัฒนานะคะรถไฟความเร็ว
รายละเอียดของข่าวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ทาง
กรุงเทพหา
Up Future Channel ได้เลยครับ
กัวลาลัมเปอร์นะคะ
เมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 ที่ผ่านมา นายลกซิวฟุก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมของประเทศมาเลเซีย ได้มีการเดินทางมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ โดยมีนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ให้การต้อนรับอย่างเป็นทางการ พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูงจากกระทรวงคมนาคมและการรถไฟแห่งประเทศไทย ณ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ โดยการเยือนครั้งนี้นะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อหารือเกี่ยวกับความร่วมมือด้านระบบรางในระดับทวิภาคี โดยเฉพาะการพัฒนาเส้นทางรถไฟความเร็วสูงและโครงสร้างพื้นฐาน ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการเชื่อมโยงภูมิภาคอาเซียนเข้าด้วยกัน ผ่านเส้นทางระหว่างกรุงเทพมหานคร ไปจนถึงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย โดยในระหว่างการหารือผู้นำของทั้งสองฝ่ายได้มีการเสนอแนวทางจัดตั้งคณะกรรมการร่วมระดับรัฐมนตรีไทยมาเลเซียด้านคมนาคม ทั้งนี้เพื่อเป็นแพลตฟอร์มถาวรสำหรับการหารือประเด็นนโยบายและแผนการดำเนินงานด้านคมนาคมระหว่างประเทศอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังมีการหารือเกี่ยวกับการฟื้นฟูบริหารรถไฟโดยสารสายกรุงเทพบัตเตอร์เวิร์ธซึ่งเคยเป็นเส้นทางสำคัญในอดีต รวมถึงการพัฒนาแนวทางการเดินรถต่อเนื่องสู่กัวลาลัมเปอร์และรวมถึงเมืองเศรษฐกิจในภาคใต้ของมาเลเซียผ่านเส้นทางที่มีศักยภาพอย่างสุไหงโกลกถึงราตัวปันจังเพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางและขนส่งข้ามพรมแดน ทางนี้นะครับทางรัฐมนตรีคมนาคมมาเลเซียได้มีการระบุในโพสต์อย่างเป็นทางการว่าความร่วมมือครั้งนี้ไม่เพียงแต่มีนัยยะในระดับทวิภาคีเท่านั้นแต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของวิสัยทัศน์ที่สอดคล้องกับบทบาทของมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียนในปี 2025 เพื่อผลักดันความเชื่อมโยงโลจิสติกระดับภูมิภาคให้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม ทั้งนี้สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์หรือว่าสถานีกลางบางซื่อเป็นสถานีรถไฟที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และถูกออกแบบให้เป็นศูนย์รวมของระบบรางในอนาคตทั้งรถไฟชานเมืองรถไฟความเร็วสูงและรวมถึงระบบรางระหว่างประเทศ โดยเฉพาะในบริเวณชั้น 3 ของสถานีได้รับการออกแบบให้รองรับโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบินดอนเมืองสุวรรณภูมิอู่ตะเภาและรวมถึงมีการเชื่อมต่อกับรถไฟความเร็วสูงไทยจีนที่ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้างในช่วงกรุงเทพมหานครถึงนครราชสีมาซึ่งเป็นเฟสที่ 1 ของโครงการรถไฟเชื่อมภูมิภาค ระหว่างจีน ลาวและไทย นอกเหนือจากนี้นะครับฝ่ายไทยได้มีการรายงานความคืบหน้าโครงการรถไฟความเร็วสูงอย่างเป็นทางการโดยโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนช่วงกรุงเทพมหานครถึงนครราชสีมานั้นมีความคืบหน้าแล้วกว่า 42.91% และอยู่ระหว่างการดำเนินสัญญาก่อสร้างหลายสัญญาพร้อมกัน โดยคาดว่าในปี 2568 จะสามารถเริ่มการก่อสร้างโครงสร้างร่วมสำคัญในพื้นที่ในกรุงเทพได้ ส่วนในระยะที่ 2 นะครับช่วงนครราชสีมาถึงหนองคายมีความยาว 357 กิโลเมตรงบประมาณรวมกว่า 340,000 ล้านบาทได้รับการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีแล้วโดยมีแผนจะเชื่อมต่อกับโครงข่ายของสปป.ลาวและรวมถึงจีนอย่างไร้รอยต่อผ่านเส้นทางกรุงเทพหนองคายเวียงจันทน์และคุนหมิงนอกจากนี้นะครับจะมีการเชื่อมต่อจากหนองคายลงไปสู่ภาคใต้ของไทยซึ่งโครงการรถไฟความเร็วสูงจะสามารถขยายต่อไปถึงหาดใหญ่ประดังเบซาบัตเตอร์เวิร์ธและรวมถึงกัวลาลัมเปอร์ได้ในอนาคตหากมีความร่วมมือจากทั้งสองประเทศอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้นะครับยังมีการพูดคุยกันถึงแผนระยะยาวของรถไฟความเร็วสูงซึ่งทั้งสองฝ่ายยังหารือถึงการเสริมประสิทธิภาพของเส้นทางรถไฟไม่ว่าจะเป็นรถไฟโดยสารหรือว่ารถไฟขนส่งสินค้าข้ามแดนเช่นขบวนไม้สวัสดีที่มีการวิ่งระหว่างกัวลาลัมเปอร์เซ็นทรัลถึงหาดใหญ่และรวมถึงขบวนรถคอนเทนเนอร์เส้นทางหาดใหญ่ประดังเบซาที่ให้บริการมากกว่า 40 ขบวนต่อเดือน ซึ่งเส้นทางเหล่านี้เป็นรากฐานสำคัญในการขยายศักยภาพด้านการค้า การท่องเที่ยว และการเคลื่อนย้ายแรงงานในภูมิภาค โดยเฉพาะในบริบทของการสร้างห่วงโซ่อุปทานโลจิสติกส์แบบไร้รอยต่อระหว่างไทยและมาเลเซีย ซึ่งความเคลื่อนไหวระหว่างไทยและมาเลเซียในครั้งนี้นะครับ ถือเป็นการพัฒนาที่สำคัญด้านความร่วมมือเชิงโครงสร้างพื้นฐานระหว่าง 2 ประเทศ โดยเฉพาะในบริบทของระบบราง ซึ่งเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและการค้าชายแดน สำหรับประเทศไทยเองมีความคืบหน้าของโครงการรถไฟความเร็วสูง โดยเฉพาะในช่วงกรุงเทพมหานครถึงนครราชสีมา และรวมถึงแผนที่ต่อเนื่องสู่หนองคาย ซึ่งเป็นการวางรากฐานที่สำคัญที่สามารถขยายต่อไปยังภาคใต้ และรวมถึงเชื่อมโยงกับโครงข่ายของมาเลเซียได้ในอนาคต ซึ่งจะเป็นการช่วยเพิ่มศักยภาพของไทยในฐานะประเทศศูนย์กลางการขนส่งทางบกในภูมิภาค
Get the top restaurants in town delivered straight to your door. Download the food
ในขณะเดียวกันนะครับ มาเลเซียเองก็ได้ประโยชน์จากความร่วมมือในฐานะประเทศปลายทางของเครือข่ายระบบรางนี้ ซึ่งระบบรางจะมีการเชื่อมต่อกับกรุงเทพมหานคร ช่วยเพิ่มทางเลือกในการเดินทางของประชาชน และส่งเสริมเส้นทางโลจิสติกส์สำหรับภาคธุรกิจ โดยเฉพาะการเชื่อมโยงพื้นที่เศรษฐกิจอย่างหาดใหญ่ ปะดังเบซา บัตเทอร์เวิร์ธ และกัวลาลัมเปอร์ เข้าด้วยกันอย่างเป็นระบบ ถึงแม้ว่ายังไม่มีกรอบเวลาที่ชัดเจนสำหรับการเชื่อมต่อรถไฟความเร็วสูงถึงปลายทางของทั้งสองประเทศนะครับ แต่การหารืออย่างจริงจังและรวมถึงการจัดตั้งคณะกรรมการร่วมระดับรัฐมนตรี ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่สะท้อนถึงความตั้งใจของทั้งสองฝ่าย ที่จะเดินหน้าร่วมกันอย่างมีทิศทางต่อไป ในส่วนของความคืบหน้ารถไฟความเร็วสูงไทยจีนในเฟสที่ 1 เส้นทางระหว่างกรุงเทพมหานครถึงนครราชสีมา ระยะทาง 253 กิโลเมตร มูลค่า 200,000 ล้านบาทนั้น โดยข้อมูลล่าสุดจากกระทรวงคมนาคมณไตรมาสที่ 4 ของปี 2567 ที่ผ่านมานะครับ งานก่อสร้างในบางสัญญามีความคืบหน้าเป็นรูปธรรม เช่นสัญญา 1-1 ช่วงกลางดงปางอโศก และสัญญา 2-1 ช่วงสีคิ้วกุดจิก ซึ่งแล้วเสร็จสมบูรณ์ ในขณะที่การก่อสร้างในสัญญาอื่นๆนะครับดำเนินไปตามลำดับ โดยเฟสที่ 1 นะครับคาดว่าจะเปิดให้บริการในปี 2571 ซึ่งถ้าหากเร่งรัดการดำเนินการได้ตามแผน ในขณะที่เฟสที่ 2 นะครับ เส้นทางระหว่างนครราชสีมาถึงหนองคาย ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการศึกษารายละเอียดการออกแบบและเตรียมเวนคืนพื้นที่ โดยกรมการขนส่งทางรางได้เสนอแผนให้กระทรวงคมนาคม เพื่อขออนุมัติการลงทุนในระยะต่อไป ทั้งนี้นะครับสำหรับโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีน เป็นโครงสร้างพื้นฐานทางยุทธศาสตร์ที่มีความหมายต่อประเทศไทยในระยะยาว ทั้งในมิติของการคมนาคม การเชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้าน และรวมถึงบทบาทของไทยในภูมิภาคอาเซียน ถึงแม้จะมีความล่าช้าและอุปสรรคเชิงระบบในช่วงที่ผ่านมาบ้างนะครับ แต่หากสามารถดำเนินการต่อเนื่องได้จนจบทั้ง 2 เฟส ประเทศไทยจะไม่เพียงแค่มีระบบรางความเร็วสูงสายแรกเท่านั้น แต่ยังเป็นการยกระดับประเทศเข้าสู่โครงข่ายขนส่งระดับทวีปอย่างแท้จริง และที่สำคัญนะครับ ประโยชน์ของโครงการนี้ไม่ได้อยู่แค่ในปลายทางของการเดินทางเท่านั้น แต่ไทยยังได้รับประโยชน์จากการจ้างงาน การถ่ายทอดเทคโนโลยี และรวมถึงการใช้ศักยภาพภายในประเทศอย่างเต็มกำลังอีกด้วย
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการ หารือการพัฒนาเส้นทางรถรางรถไฟนะคะ ที่ประเทศไทยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแผนการ การพัฒนารางรถไฟของประเทศมาเลเซียและประเทศไทยเชื่อมต่อกันนะคะทุกคน จะเป็นการหารือการพัฒนาเส้นทางรางรถไฟความเร็วสูงจากประเทศไทยหาประเทศมาเลเซียนะคะทุกคนจากกรุงเทพหากัวลาลัมเปอร์นะคะนี่นะคะก็เป็นการ ก้าวถึงแบบการพัฒนาเส้นทาง รางรถไฟความเร็วสูงของประเทศไทยนะคะทุกคนเป็นการ พัฒนาที่แบบทำให้ประเทศไทยได้รับผลประโยชน์ที่แบบมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นผลประโยชน์ในการค้าอะไรต่างๆนะคะในการพัฒนาเส้นทางรางรถไฟ ในประเทศนะคะนี่นะคะทุกคนประเทศไทยนะคะคือเขาหาสิ่งใหม่ๆเข้าสู่ประเทศเขาแบบว่าพัฒนาประเทศแบบไม่หยุดยั้งทุกคนค่ะ ยังไง อะไรที่จะทำให้ประเทศเขาแบบพัฒนาขึ้นประเทศเขามีรายได้มากขึ้นเขาจะทำนะคะทุกคนโอ้โหประเทศไทยคือ เอาจริงๆขอชมเชยนะคะแบบรัฐบาลไทยนายกไทย ในการพัฒนาประเทศในการรับใช้ประเทศชาติบ้านเมืองแบบแท้จริงนะคะทุกคน คือ องขอชมเชยแบบจริงๆนะคะทุกคนก็หวังว่าอนาคตนะคะเราจะได้เห็นเส้นทาง รถไฟความเร็วสูงจากกรุงเทพหากัวลาลัมเปอร์นะคะทุกคนก็หวังว่าคนไทยทุกคนก็จะตั้งตารอนะคะว่า โครงการนี้จะเกิดขึ้นนะคะและเชื่อว่าจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะอูต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่รับชมคลิปของอูจนมาถึงตอนนี้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามขอทุกคนที่จะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอูด้วยนะคะทุกคนค่ะแล้วก็สำหรับใครที่ติดตามคลิปของอูแล้วนะคะ ติดตามช่องของอูแล้วนะคะก็ต้อง ขอขอบคุณมากๆนะคะที่รักแล้วก็เอ็นดูในการทำคลิปของอูนะคะทุกคนค่ะถึงจะแบบไม่มีอะไรเยอะนะคะไม่มีข้อมูลอะไรที่จะให้ได้รับจากช่องของอูแต่ว่าทุกคนก็ยังคงดูคลิปของอูนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้อูมาโดยตลอดนะคะอูต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้อูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย